เครื่องมันก็จะทำงาน ที่จริงเครื่องนี้ เครื่องปั่นผลไม้ตัวนี้นะครับ คือเอามาซ่อมคืออาการแบบว่า เขาบอกว่าไฟไม่เข้าเสียบปลั๊กแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรื้อดูนะครับ เราก็ไม่เคยซ่อมหรอกครับ เครื่องปั่นนะครับ แต่เราก็จะมาลองซ่อมมั่วๆดูนะครับ ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยนะครับ เราชอบรื้ออยู่แล้วนะครับ ต่อไปเชิญท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พบกับบรรลัยชาแนลนะครับ ว่าจะบรรลัยกันขนาดไหนครับงานนี้ เรื่องขันน็อต เรื่องรื้อนะครับ เรื่องถอดนะครับ เรื่องซ่อมนะครับ แล้วก็ซ่อมไม่ได้นี่ไว้ใจเรานะครับ ซ่อมได้คือฟุกนะครับ วันนี้ก็ซ่อมเครื่องปั่นนะ เครื่องปั่นผลไม้เล็กๆนะครับ ก็ไล่วัด ไอ ซี ทุกตัวแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ขาดนะครับ สวิตช์มันก็ไม่ขาดนะครับตรงนี้ แต่ผลสุดท้ายเรามาดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ พอเรามาจับสวิตช์ตัวที่เอาสวิตช์อ่า เวลาเราเอาแก้วเอาโถนะครับ ที่ใส่เครื่องปั่นนะครับ มาตั้ง พอมาตั้งแล้วนะครับ มันก็จะมายันยันยันสวิตช์นี้ลงมานะครับ นะครับ หน้า ก็จะมีขอบมายันสวิตช์นี้ลงมานะครับ นะ ถ้าโถไม่หนักนะครับ ถ้าโถแบบว่าถ้าโถดันตัวนี้ไม่ดีนะครับ ระบบไฟจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเพราะว่าตัวนี้มันคือตัวสวิตช์นะครับ คือคือตัวสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะถ้าไม่เอาเอาใส่นะครับ มันก็จะปั่นไม่ได้ อันนี้ผมก็ประกอบเข้ามานะครับ ประกอบเข้ามามันก็เสร็จแล้วล่ะ ที่สำคัญมันเป็นสวิตช์นะครับ มันเป็นสวิตช์ที่ เดี๋ยวเราจะลองเครื่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมแต่วัดมอเตอร์ดูแล้วมอเตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่น่าจะเป็นที่เขาทำแล้วเขาอาจจะลืมลืมทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะประกอบนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะครับ ก็เครื่องปั่นนะครับ บางเครื่องนะแล้วเสียบไฟนะครับ เสียบไฟแล้วนี่นะครับ ทุกวันนี้เครื่องเขาจะจะทำระบบ save ตัวเองมาเยอะนะครับ อืม เครื่องปั่นบางเครื่องเขาจะทำระบบ save ตัวเองมาเยอะ คือระบบ save คนนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ บางทีเราเปิดเสียบปลั๊กแล้วเราเปิดไฟนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ เพราะมันมีระบบ save ตัวเองนะครับ คนก็จะบอกว่าทำไมเครื่องถึงไม่ทำงานนะครับ เนี่ยครับ ถ้าถ้าเราเอาที่ใส่เครื่องโถปั่นลงไปนะเห็นนะ เครื่องมันก็จะทำงาน ที่จริงเครื่องนี้อ่าผมได้มาเขาให้มาซ่อมก็ ก็ถามอาการเขาแล้วนะครับ เพราะเขาบอกว่าเขาพักไว้แล้วก็เอามาเสียบไฟ มัน มันไม่ทำงานนะครับ ตอนแรกผมก็ไปไล่พวก ไอ ซี ไล่สายไฟ ถอดรื้อออกมาหมดนะครับ <laughs> ผลสุดท้ายผมไปเห็นสวิตช์ตัวนี้ ผมก็เลยเอามือบีบ พอเอามือบีบแล้วผมวัดไฟจากอ่าอ่าตัวตัวนี้นะวัดไฟจากตัวนี้ มิเตอร์ทำงานนะครับ มิเตอร์ขึ้นเต็มสเกลเลยนะครับ ที่ไหนได้ ตอนที่เขาปั่นนะเขาไม่รู้เขาโถใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราเข้าไปดูตรงที่ทองแดงแล้วลวดทองแดงมันก็ยังใสนะครับ มันมันไม่ดำนะครับ เราก็คิดแล้วแหละว่าลวดทองแดงมันไม่มีปัญหาแล้ว เราก็ไปไล่ ไอ ซี นะครับ ไปไล่ ไอ ซี ไปไล่สวิตช์สวิตช์ก็ดีอ่าแต่พอมาเจอสวิตช์ตัวนี้ พอเราเอามือไปกดข้างข้างในนะครับ ตอนที่ผมถอดออกไปไปกดข้างใน พอไปกดข้างในแล้ว เราวัดที่ด้วยมิเตอร์นะครับ เราวัดด้วยมิเตอร์ตัวนี้ สเกลขึ้นนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ วัดไฟนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกผมก็วัดไฟเหมือนกันนะครับ วัดไฟด้วยนี่ขาของอ่าขาของสายอ่าสายของตัวที่วัดมิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งสาย นี่ผมผมก็ทำวัดอย่างนี้ มันวัดไม่ขึ้นนะครับ คือวัดยังไงก็วัดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเข็มมิเตอร์นี่นะครับ วัดเราลองจิ้มตรงนี้ลงไปจิ้มสวิตช์นะครับ ตรงที่สวิตช์อ่าแบบว่าสวิตช์น้ำหนักโถนะครับ อันนี้มันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้คือสายไฟมันไม่แน่นนะครับ สายวัดมันไม่แน่น คืออย่าให้มือไปโดนอ่าตรงเข็มสองอันนะครับถ้าโดนโดน ข้างเดียวได้นะครับ ดูนะครับดูเข็มมิเตอร์นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ มิเตอร์เป็นไงมิเตอร์ขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่ แต่ทำไมวัดไม่ขึ้นวะ ผมต่อสายใหม่นะครับเมื่อกี้นี่มันสายมันไม่แน่นนะครับ พอสายไม่แน่นมันวัดไม่ขึ้นนะครับต้องวัดขา ตรงนี้ผมผมวัดที่เบอร์สองนะครับเบอร์สองครับ มาเข็มสเกลขึ้นนะครับ แต่พอผ่อนลงมาเบอร์หนึ่งทำไมไม่ขึ้นไม่รู้นะครับทำไมไม่ขึ้นนะ ปั๊บนี่นะครับ เบอร์สองขึ้นนะครับนี่เบอร์สอง น่าจะเกี่ยวกับฟิวส์ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าฟิวส์อาจจะเบอร์หนึ่งอาจจะเสียนะครับ นะครับ เบอร์หนึ่งฟิวส์ฟิวส์ไม่ขึ้นนะครับแต่เบอร์สอง เบอร์สองขึ้นนะครับนี่ผมเอาใช้ยางรัดอย่างนี้นะครับยางรัดเพื่อที่จะวัดนะเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับเสียบเบอร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับลองเครื่องนะครับเดี๋ยวมิเตอร์ไปนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งก็ทำงานนะครับแต่วัดไม่วัดไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือสายวัดไม่แน่นนะครับนี่ก็ทำงานได้ทุกเบอร์นะครับ เพราะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับวัดไฟนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกผมก็วัดไฟเหมือนกันนะครับวัดไฟด้วยนี่ขาของอ่าขาของสายอ่า สายของตัวที่วัดมิเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งสาย นี่ผมผมก็ทำวัดอย่างนี้มันวัดไม่ขึ้นนะครับ คือวัดยังไงก็วัดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยว เข็มมิเตอร์นี่นะครับ วัด เราลองจิ้มตรงนี้ลงไปจิ้มสวิตช์นะครับ ตรงที่สวิตช์อ่า แบบว่าสวิตช์น้ำหนักโถนะครับ อันนี้มันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้คือสายไฟมันไม่แน่นนะครับ สายวัดมันไม่แน่น คืออย่าให้มือไปโดนอ่าตรงเข็มสองอันนะครับ ถ้าโดนโดน ข้างเดียวได้นะครับ ดูนะครับ ดูเข็มมิเตอร์นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ มิเตอร์เป็นไง มิเตอร์ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่ แต่ทำไมวัดไม่ขึ้นวะ ผมต่อสายใหม่นะครับ เมื่อกี้นี่มันสายมันไม่แน่นนะครับ พอสายไม่แน่นมันวัดไม่ขึ้นนะครับ ต้องวัดขา ตรงนี้ผมผมวัดที่เบอร์สองนะครับ เบอร์สองครับ มาเข็มสเกลขึ้นนะครับ แต่พอผ่อนลงมาเบอร์หนึ่งทำไมไม่ขึ้นไม่รู้นะครับทำไมไม่ขึ้นนะ ปั๊บนี่นะครับ เบอร์สองขึ้นนะครับ นี่เบอร์สอง น่าจะเกี่ยวกับฟิวส์ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าฟิวส์อาจจะเบอร์หนึ่งอาจจะเสียนะครับ เบอร์หนึ่งฟิวฟิวไม่ขึ้นนะครับ แต่เบอร์สอง เบอร์สองขึ้นนะครับ นี่ผมเอาใช้ยางรัดอย่างนี้นะครับ ยางรัดเพื่อที่จะวัดนะ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบเบอร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลองเครื่องนะครับ เดี๋ยวมิเตอร์ไปนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งก็ทำงานนะครับ แต่วัดไม่วัดไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือสายวัดไม่แน่นนะครับ นี่ก็ทำงานได้ทุกเบอร์นะครับ เพราะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง